จบแล้ว ตอนแรก Squid Game Season 3 ครับผมมาแวะคุยกันหลังดู นะฮะ อี พี หนึ่ง นะ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก็เรียกได้ว่าสถานการณ์ต่อเนื่องจากตอนจบของ ซีซั่นสองเลยนะฮะ เออจริงๆผมว่ามันเป็นซีซั่นเดียวกันนะ แต่เขาพยายามจะแบ่ง part เลี้ยงกระแสให้มันออกมาอีกครึ่งนึงอะไรอย่างนี้แน่เลยใช่ป่ะ มันก็เลยเหมือนเป็นตอนสาม อืม หลังจากพระเอกกีฮุนนำทีมไป จะแบบ เรียกได้ว่าแบบกบฏอะ จะทำลายเกมแล้วก็เอาตัวรอดออกไปกันอะไรเงี้ยแล้วมันล้มเหลวอะไรอย่างเงี้ยก็โดน จับกลับมาใส่โลงศพ ให้ไปเล่นเกมต่อกับคนที่เหลือนะครับแล้วก็โหวตกัน ว่าจะเล่นกันไหมอะไรตามเดิมนะปรากฏว่าคนโหวตเล่นต่อเยอะกว่า ก็ได้เล่นนะครับแล้วตอนนี้ก็ไม่ต้องรีรอเลย ไม่ต้องพูดให้มากความได้เล่นเกมต่อไปเลยซึ่งคือเกมซ่อนหาครับผม เชดโดเป็นเกมที่น่าจะ dark พอสมควรนะดูแล้วเพราะว่าจะต้องแบ่งเป็นสองกลุ่ม สีแดงกับสีน้ำเงินสีแดงต้องเป็นฝ่ายไล่ฆ่า สีน้ำเงินต้องไปซ่อนนะครับ โดยสีน้ำเงินมีกุญแจ ไปหาทางออกเพื่อจะไปเกมต่อไปเหมือนชนะ ฝ่ายที่จะชนะสีแดงก็จะต้องฆ่าสีน้ำเงินให้ได้ถึงจะชนะได้ไปเกมต่อไป โอ้โหนี่เหมือนเป็นการตัดกำลังครึ่งต่อครึ่งเลยนะ ครึ่งต่อครึ่งเลยว่าใครจะชนะแล้วก็รอดไปเกมต่อไปอะไรเงี้ยโอ้ค่อนข้าง dark แล้วก็การแบ่งฝั่งกันนี่น่าสนใจมากๆเลย โดยเฉพาะแม่ลูกไปอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน ไอ้เหี้ยแต่มีสลับกันด้วยตอนแรกแม่ต้องเป็นฝ่ายฆ่าสีแดงตอนหลังสลับกันให้ลูกเป็นฝ่ายฆ่าแทนให้แม่ไปเอบ ผมว่าเนี้ยแม่งน่าจะ dark ว่ะว่าสงสัยแม่ง มันมีแววปูมาสูงเลยว่าจะให้ไอ้ตัวลูกเนี่ยเป็นคนฆ่าแม่ <laughs> ทรงนี้ ใช่แน่นอนเลยอะ ไม่น่าเหลือขี้ ส่วนพระเอกกีฮุนของเราก็แค้นแดโฮซะเหลือเกิน ที่มารู้ว่าแดโฮเนี่ยเป็นคนที่ไม่ยอมเอาปืนไปให้ใช่ป่ะ เออแค้นเลยพี่แกหน้าดำคล้ำเครียด โอ้โหตาขวางทั้งตอนเลยอะตอนเนี้ยจิตตกแล้วก็แบบ เข้าทางมากเลย เกมซ่อนหานี่ได้เป็นสีแดง กีฮุนนะไอแดโฮได้สีน้ำเงินเป็นคนซ่อนบดี กูไอ้กีฮุนพลิกแผ่นดินหาแดโฮแน่นอน ทรงนี้ นะสถานการณ์มันก็สนุกต่อเนื่องเลยนะผมว่า จะเสียดายที่เราไม่ได้ดูต่อจาก ซีซั่นสองเลยอะถ้ามันดูต่อเนื่องกันอะโหผมว่าโคตรแบบ สนุกมากๆแน่นอนอะแต่พอมันมาเว้นไปหลายเดือนมันก็อาจจะแบบต้องคลำคลำ ชื่อตัวละครบ้างหรือว่าสถานการณ์ที่ กำลังเกิดขึ้นอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แบบถึงขั้นแบบจำไม่ได้นะมันดูต่อเนื่องแล้วก็ไหลลื่นดี อืม ส่วนสถานการณ์อื่นๆก็น่าพูดถึงก็ยังเหมือนเดิมนะครับเหมือนจะแบ่งเป็นประมาณ สามสี่ สถานการณ์เนาะ อีกสถานการณ์หนึ่งก็สายสืบก็ยังคงหาเกาะต่อไป <laughs> ยังล่องเรือต่อไปแต่ก็ใกล้แล้วล่ะเพราะว่าตอนนี้ไอ้ชเวผู้ช่วยมันก็สังหรณ์ใจแล้วว่า กัปตันเรือพัก น่าจะมี อะไรแปลกๆมีกลิ่นแปลกๆสงสัยแล้วไอ้นี่เนี่ยน่าจะมีส่วนที่ทำให้หาเกาะไม่เจอแต่กัปตันมันก็โง่ชิบหายมัวเชื่อใจว่าเอ้ย กัปตันพัก เป็นคนช่วยชีวิตตอนที่แบบ อะไรนะตกเอ่อตอนที่มันอะไรนะไอตอนที่ว่ามัน ตกหน้าผาแล้วเอาขึ้นเกาะอะไรอย่างเงี้ย ยังมีบุญคุณมีอะไรอย่างเงี้ยเออมึงก็โง่ต่อไปงั้นมึงก็หาเกาะไม่เจอ น่าจะตัวแปรน่าจะอยู่กับไอชเวนี่แหละเดี๋ยวต้องหาความจริงมาบอก สายสืบให้ได้แน่นอน อีกเหตุการณ์หนึ่งที่ดูแล้วมันน่าจะโฟกัสอยู่ก็เป็นไอตัวละคร อ่า อ่าอะไรนะ โนอึน คังโนอึนแม่สาวเกาหลีเหนือ ที่เป็นทีมงาน ผู้คุมอ่ะพยายามจะช่วยเพื่อนของตัวเองอะครับ แม่สาวคนนี้แม่งสวยว่ะชอบอ่ะผมอ่ะ มันช่วยตัวละครหมายเลขอะไรวะ บางคนผมก็ลืมนะแล้วแม่งตอนแรกที่ดูอ่ะ มันจะมี recap หายเฉยเลยผมไปกด back ทีเดียวหายเลยเลยไม่ได้ทบทวนความจำเลย บางตัวละครก็ลืมชื่อแล้ว เอาแบบตามตรงอะนะ ต้องขออภัยด้วยที่ตอนแรกยังคำคำไม่ได้ ผมพยายามจะช่วยเพื่อนมัน แล้วก็ตอนนี้พวก แขก วี ไอ พี ก็กำลังมาถึงแล้วด้วยจะมาดู ผู้เล่นร่วมเล่นเกมเหมือนคล้ายๆซีซั่นแรกเลยที่มันมานั่งดูกันนะพวกตัวใหญ่ๆ ถ้าตอนนี้ให้คะแนนนะครับ สิบคะแนนนะตอนแรกเปิดมา ดีมาก แล้วก็น่าสนใจมากนะผมให้เก้าเต็มสิบไปก่อนแล้วกัน สนุกสนุกอยู่ แล้วก็ดูคิดเครียดดูเหมือนจะดราม่าดี เฮ้ยแป๊บเดียวไหลลื่นมากเลยนะ ห้าสิบนาที ไวมากเลยอะ่ะเพราะว่าเรารอดูด้วยมั้งอะไรมั้งมันก็เลยเร็ว เออ อากากิบอกที่ใหม่สุดคือเพลงในเกมที่ผู้เล่นไปเล่นอ่ะอันนี้น่าจะเป็นที่น่าสนใจแล้วก็คนน่าจะเอาไปแชร์แชร์กันเยอะมากเลยรู้เลยเนาะเพลงตอนซ่อนหาที่ร้องมาเนี่ย มีความหลอนอยู่นะครับไม่รู้ว่าเป็นเพลงซ่อนหาประจำเกาหลีเขาหรือเปล่าต้องร้องก่อนหาคนหรือเปล่า หลอนดีแต่ภาษาไทยน่าจะเปลี่ยนภาษา น่าจะแปลเข้ากับบริบทของภาษาไทย ภาคไทยอะนะนี่ผมยังไม่ได้ไปฟังว่าเป็นยังไงเดี๋ยวลองฟังแป๊บหนึ่งแล้วกัน ก็สงสัยอยู่นะว่ายังไงนะ เรื่องนี้ผมดูหลายๆคนถามว่าดูเสียงภาคไทยหรือเปล่าผมไม่ได้ดูภาคไทยนะครับผมดูเสียงเกาหลีซับไทยเพราะว่าถ้าดูซีรีส์เกาหลีผมก็บอกหลายทีแล้วว่าเออผมชอบเสียงเกาหลีมากกว่า ผมดูภาคไทยแล้วผมไม่ค่อยอินนะถ้าดูซีรีส์เกาหลีนะ ผมชอบแบบสำเนียงเกาหลีหรือความแบบเป็นเกาหลีมันดูแบบ feel มันได้อะเออไม่ใช่ภาคไทยไม่ดีครับ ผมติดตั้งแต่เด็กแล้วซีรีส์เกาหลีผมดูภาคไทยไม่ได้ว่ะซีรีส์เกาหลีอะ <laughs> เออเดี๋ยวลองดูภาคไทยเสียงเกาหลีแป๊บหนึ่งแล้วกันนะเป็นยังไงวะเสียงน่าจะหลอนๆเหรอ ไปรุ่นดูไบบอกต่อตอนสองจัดไปเลยครับ ดูไปก่อนเลยเดี๋ยวผมมาดูอีกทีตอนสองตอนสามตอนกลางคืนแล้วกันผมไม่รีบผมไม่รีบมีแค่หกตอนเอง บางคนก็อาจจะดูนั่นแหละวันเดียวจบอะแต่ผมคงไม่รีบอะครับค่อยๆไปผมอะ ผมอาจจะดูวันละสามตอนสองตอนน่าจะประมาณสามวันจบเลี้ยงกันเลยเลี้ยงไว้หน่อยได้คุยเยอะๆนานๆหน่อยครับ ทำไมผม อยู่ช่วงไหนวะเนี่ยเพลง ไมกอไม่เจอ <laughs> เออเฮ้ยฟังแล้วฟังแล้วเฮ้ยภาคไทยก็หลอนว่ะเสียงหลอนว่ะ โอ้โห แต่ว่ามันดูตลกแบบแปลกๆว่ะ เพลงภาษาไทย <laughs> เฮ้ยตลก ยังดีนะที่มีย้อนในช่วงซีซั่นสองเออช่วงแรกมันมีอยู่นะครับ recap แต่ถ้าใครกด back ไปแล้วแม่งหายไปเลยนะจะดูอีกรอบไม่ได้เจอเลยอะเมื่อกี้ผมก็จะดูอีกรอบไม่มีเลยว่ะ เปิดมาตอนแรกคือกัปตันมึงเข้าข้างฟอนต์แมนเฉย เมื่อกี้ผมได้ดู recap จำได้แต่โนอึนแน่จำได้แต่สาวสวยนะ ตาต้าบอกสองสี่หกใช่ไหมครับ ที่คนที่จะช่วยใช่ไหม สองสี่หก ชื่ออะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้นะอันนี้นะอืมจำแต่หมายเลขไปก่อนแล้วกัน เหมือนคังโนอึนพยายามจะช่วยเพื่อน ไม่รู้จะช่วยออกไปยังไงแต่ยิงยับจับหมดแล้ว จำได้แต่โนอึนกีฮุนพักยองแบแค่นี้ ส่วนตัวภาคไทยมันอินเข้ากับอารมณ์มากกว่า อันนี้ก็แล้วแต่เจตนาคนชอบเขาเหรอ ก็ถ้าคนติดภาคไทยไปแล้วอ่ะ ก็ดูเสียงเกาหลีไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าอ่านซับไม่ทัน อันนี้ผมก็เข้าใจนะ อืม แต่อย่างผมอะดูซีรีส์เกาหลีเยอะมากเลย ผมแม่งชอบเสียงเกาหลีจริงๆ feel แบบมันแบบ ต้องดูเกาหลีอ่ะ เหมือนกุมารชวนเล่นเกม เออ เสียงแบบหลอนๆดีนะ เป็นเสียงผู้หญิง เด็กผู้หญิง ผมกดตอนหนึ่งในมือถือ recap ช่วงซีซั่นสองให้ดูเลย แล้วก็ตัดมาตอนหนึ่ง อ่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ ตอนแรก พระเอกกูก็จิตตกอีกแล้วนะครับ ไม่รู้จะยังไงนะครับ จะคลั่งไล่ฆ่าแต่แดโฮหรืออะไรยังไง เดี๋ยวรอดูต่อไป ของผมเนี่ยก็บอกไว้ก่อนนะว่าผมไม่ได้ดูรวดเดียวแบบไม่ได้นั่งดูแบบจนจบนะ แต่ถ้าใครดูแบบไม่หยุดเลยเนี่ยมันจะจบไปที่ประมาณสองทุ่ม สองทุ่มกว่าๆนิดๆ ฝากกลุ่มไลน์ด้วยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะนัดอีกทีว่าผมดูตอนสองตอนสามกี่โมงนะครับ อ่า วันนี้น่าจะนี่แหละสามตอน ค่อยๆดูไป พรุ่งนี้น่าจะสองตอน แล้ววันอาทิตย์น่าจะตอนตอนจบ ได้คุยกันยาวๆ ฝากด้วยแล้วกัน เดี๋ยวผมนัดดูในกลุ่ม โอเคครับผม เวสเกอร์บอกภาคไทยบางคำเขาเติมมาให้มันขำครับ ส่วนตัวผมชอบซับ อ๋อ ภาคไทยก็จะออกแนวแบบ hardcore หน่อยเนาะ ช่วงหลังๆ Netflix ภาคก็จะเติมๆเยอะหน่อย อืม เห็นเขาบอกกันอย่างหนังแอคชั่นหนังอะไรเงี้ย ก็จะเอาฮาเอาคำหยาบเยอะเลย สามทุ่มเจอกันนะ แอดเอิร์ธ แอดเอิร์ธ รอดูพร้อมกันใช่ไหม ขอบคุณมากเลย แต่เอาจริงๆนี่ก็ไหลนะ แค่เปิดตอนแรกมาก็ไหลแล้วอยากดูต่อเนื่องเลยครับ อยากแบบไหลแบบดูให้มันจบๆไปอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม โอเค ไปเจอกันครับ บ๊ายบาย